เขาต้องการเปิดแผลฉีกหน้ากากของรัฐบาลครับ
ซึ่งก็บอกว่าการอภิปรายทั่วไปครั้งนี้นะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเตรียมข้อมูลอภิปรายพร้อมเสนอแนะด้วยนะว่าควรทำอย่างไรบอกใน2ครั้งที่ผ่านมาได้รับการยอมรับจากประชาชนในระดับหนึ่งเพราะจุดบกพร่องของรัฐบาลมีเยอะแต่ไปตรงไหนก็เจอก็จะอภิปรายออกมาอย่างไรพี่น้องประชาชนก็จะเป็นผู้พิจารณาเองนอกจากนี้เขาบอกจะมีการนำเรื่องการทุจริตของรัฐบาลมาฟ้องประชาชนให้รับรู้ถึงการทุจริตของรัฐบาลที่อวดอ้างว่าเป็นรัฐบาลที่ไม่ทุจริตจริงหรือไม่
นี่ฮะเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนจะมาฉีกหน้ากากคนดี นะฮะเพราะว่า
ฉายาไง
ฉายาของรัฐบาลนั้นคือหน้ากากคนดี
ค่ะ
คุณสมคิดบอกเดี๋ยวจะมาฉีกหน้ากากคนดีให้ดูนะฮะว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยมีการทุจริตอย่างไรนะฮะแล้วก็ฝากเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับว่ากรณีที่นักข่าวเนี่ยเขาตั้งใจสะท้อนเนี่ยนะเรื่องของหน้ากากคนดีเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อย่าโวยวายอย่าออกอาการปรับปรุงตัวเองก็พอ คุณสมคิดบอกอย่าโวยวาย
ค่ะ
ปรับปรุงตัวเองทีนี้เนี่ยครับวันนี้นักข่าวก็เจอคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี นะครับก็ได้พูดนะครับถึงเรื่องของฝ่ายค้านที่ไปยื่นขออภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 กับคุณชวนเมื่อวานนี้ หลังจากที่คุณชวนนั้นเนี่ยก็จะไปตรวจสอบรายชื่อที่ฝ่ายค้านรวบรวมมาว่าถูกต้องและก็ครบตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ นะครับก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่ยากอะไรจากนั้นคุณชวนเนี่ยก็จะแจ้งมายังรัฐบาลว่าพร้อมเมื่อไหร่ ซึ่งคุณวิษณุบอกว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องรอประชุมกันในวันที่ 3 มกราคม 2566 ก็คือวันอังคารหน้า
ค่ะ
นะฮะแต่ตนเนี่ยยังไม่ทราบว่าวันที่3เนี่ยสภาจะส่งมติมาได้หรือไม่เพราะเป็นช่วงปีใหม่อาจจะยังตรวจสอบไม่เสร็จแต่ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยครม.ก็จะตอบกลับไปว่าพร้อมในช่วงเวลาใด ก็ว่าคุณชวนรับเมื่อวานก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบรายชื่อว่ารายชื่อเนี่ยมันเข้าตามข้อกำหนดในการที่จะขอเปิดประชุมไหม
ค่ะ
นะถ้ามันเข้าปุ๊บเดี๋ยวก็จะแจ้งมาครม.ครม.
อืม
ก็ประชุมกันว่าเอ๊ะเราว่างวันนี้นะก็จะแจ้งไปยังคุณชวนคุณชวนก็จะดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะเปิดประชุมสภา นั่นคือข้อมูลเมื่อถามว่าแล้วช่วงปลายรัฐบาลแบบนี้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีสิทธิ์ทำสภาล่มเพื่อเอาคืนฝ่ายค้านหรือไม่ นักข่าวถามคุณวิษณุแบบนี้
ค่ะ
นะคุณวิษณุก็บอกว่าทำได้ทุกวันและทุกเวลาอยู่แล้ว พิจารณากฎหมายพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่การอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยไม่มีการลงมติและที่สำคัญเนี่ยไม่มีผลต่อตำแหน่งใดๆของผู้ถูกอภิปราย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการจะอภิปรายได้เนี่ยก็ต้องครบองค์ประชุมเสียก่อนส่วนแนวโน้มว่าสภาจะล่มหรือไม่นั้นเนี่ยคุณวิษณุไม่รู้ แต่ตนเชื่อว่าการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมตินี้ถือเป็นโอกาสดีของรัฐบาลนะ
ค่ะ
โอกาสดียังไงก็จะได้ชี้แจงเรื่องต่างๆที่ฝ่ายค้านและประชาชนเนี่ย ไม่เข้าใจเนี่ยให้เกิดความเข้าใจอย่างชัดเจน
อา
นี่คุณวิษณุบอกแบบนี้
ค่ะ
นะฮะ ดังนั้นก็ขอฝ่ายค้านเนี่ยครับทำการบ้านมาหนักๆเรื่องเก่าสมัยมะโวเนี่ยไม่ต้องเอามาวนฉายซ้ำ
ชอบจะเล่าแต่เรื่องเดิมๆนะคะ
ก็วนอยู่นั่นน่ะ เขาเรียกกันว่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหรง นะครับคือเล่าวนอยู่นั่นน่ะเรื่องเมื่อ ปี57อ่ะ
ค่ะ
มักจะไปทวนเรื่องมาตั้งแต่ปี 57กี่ครั้งกี่ครั้งทั้งลงมติและไม่ลงมติเนี่ยนะครับฝ่ายค้านจะไปเอาเรื่องปี57แล้วก็ไล่เรียงมา
เออ
แล้วก็สุดท้ายพอโหวต
ค่ะ
ตอนท่านที่ต้องโหวตนะ
อา
ก็แพ้รัฐบาล เสียงก็จะห่างออกกันไปเรื่อยๆระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายค้านแต่คราวนี้ไม่ต้องโหวต ก็เต็มที่ไปประชาชนจะได้เห็นแผลสักที ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ผมเชื่อนะว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันว่ารัฐบาลเนี่ยทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องทำอะไรผิดที่บอกว่าทุจริตเนี่ยคือทุกครั้งที่ ฝ่ายค้านเปิดอภิปราย ฝ่ายค้านมักจะบอกว่ารัฐบาลทุจริต
อืม
แต่ว่าทุกครั้งก็ไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานได้เนี่ยให้ประชาชนได้เห็นว่าทุจริตตรงไหน
จริงค่ะ
นะครับอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ อยากจะฝากฝ่ายค้านทำงานให้หนักกว่านี้เป็นโอกาสสุดท้าย
อืม
ในรัฐบาลช่วงนี้แล้ว
ไม่ต้องลงมติด้วย
ไม่ต้องลงมติด้วยนะฮะแต่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของฝ่ายค้านที่จะได้แสดงฝีมือเพราะที่ผ่านมาเนี่ยครับประชาชนเขา บอกมาโดยตลอด
ค่ะ
ว่าฝ่ายค้านชุดนี้ไร้ฝีมือ
แหมนอกจากบางทีนอกจากจะเคลมผลงานแล้วเนี่ยชอบ discredit เรื่อยๆนะคะ
ใช่ดังนั้นเนี่ยคราวนี้เป็นโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือเต็มที่แล้วคุณแสดงฝีมือในช่วงท้ายแบบนี้นะฝ่ายค้าน มันจะส่งผลต่อการเลือกตั้งของคุณข้างหน้านะ
อา